ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันที่16กันยายน2566นะครับเนาะวัน หวยรัฐบาลไทยเฮาออกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มสิพามาสรุป คุยกันก่อนหวยออกนะครับเนาะ19สำนักนะครับ พ่อแต้มพาไปเบิ่งได้ครับนี่คือพ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ16กันยา666นะครับ นี่ครับพ่อวิชัยเราให้มาบน6ตัวเดียวนะครับ จับคู่5 6 3 5 3 6 3พอแล้วเน้นที่6 3นะครับเนาะ นี่คือบนนะครับ ส่วนล่างครับพอเราให้มา9 6 9 5 6 9 9 6พอเราบอกกลับตัวไว้นำนะครับเด้อ นี่คือพ่อวิชัยล้านแตกนะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู72นะครับเด้อปู72เลขในตารางนะครับ1 2 3 4 8 9นะครับ ส่วนปูไหมาจับคู่ไหมาบน2กับ โอ3กับ2เน้นที่3นะครับ จับคู่8 3 2 3 2 3 1ตัวเด่นนะครับเด้อตัวรองลงมากับ4 1 4 2 8 2นะครับ ล่าง8กับ9เน้นที่9นะครับ9 4 9 5นะครับเด้อหรือว่าเฮาเรียกในตารางนี่เฮาจับออกก็ได้นะครับ นี่คือปู72นะครับเนาะ ครับชัดเจนบ่ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับผมไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัว นี่ครับสี่แยกคอกวัวงวดนี้พะแนมา เตรียมว่างเอานะครับ เลขในตารางก็มี7 8 0 2 1 5เนาะครับเนาะแต่ว่าเพิ่นเอามาเด่นบนล่างนี่7กับ8เน้นที่8แต่ว่า7ก็งามเด้อครับเด้อ FC 71 73 76 81 83 86ครับเลข3ตัวก็0 7 1 6 7 3 2 8 3 9 8 6นะครับเอาแต่ว่าเลขในตารางนี่ก็ ยังบ่หลุดจักเทื่อเนาะครับ FC เนาะ เราสามารถจับเอาในนี้ก็ได้นะครับ เอานี่เลขเด็ดสี่แยกคอกวัวแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เลขมงคลนะครับ ครับเลขมงคลเนาะครับเนาะงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่ง7กับ9เน้นที่7นะครับ71 73 75 91 93 95เน้น71 73 75เนาะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวก็9 7 3 3 9 5 7 9 1 9 7 1นะครับ เอานี่คือเลขมงคลเนาะครับเนาะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม มานี่ ของแม่แลเนาะครับเนาะ ครับแม่แล เลขติดบนล่างนะครับเด้อ1 2 3แม่แลแล้วเน้นในที่3เนาะครับเนาะ ครับจับเลขเอามาจับคู่กับ890นะครับ มี38 39 30คือตัวเน้นนะครับ18 19 10 28 29 20ครับมักตัวใดกะพิจารณาเบิ่งเอาเนาะครับ FC เนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม พ่อเซียนบ้านสวนนะครับเด้อนี่ ครับพ่อเซียนบ้านสวนงวดนี้เราให้ มาบน4กับ3เน้นที่4นะครับ ก็มี41 42 43 48ตัวกันตัวรองลงมากับ37 38พอแล้วเนี่ยในที่42นะครับ นี่เลขไม่มาด้วยกันนะครับเด้อบน05 67นี่ไม่มาด้วยกันนะครับ ส่วนเลข3ตัวกับ3 4 2 7 4 2นะครับ ล่างพอเราให้วิ่ง0ตัวเดียวนะครับ02 08 03เลขไม่มาด้วยกันล่างนะครับ ครับเบิ่งเอาไว้นะครับเนาะนี่คือพ่อเซียนบ้านสวน ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่05นะครับเด้อปู่05เลขในตารางนะครับ2637อันนี้เลข4ทิศเพิ่นนะครับเนาะ82 39 15 40ครับส่วนปูเพิ่นจับคู่เพิ่นก็แยกออกมาจากนี้แหละครับ ก็มี27 17 37 47ครับเลข3ตัวก็928 142 047นะครับปู05นะครับเลขในตารางนี่บ่ใครพลาดนะครับ เอามักชอบตัวใดกับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เกเลขวิ่งนะครับเด้อนี่เกเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับเนาะบนวิ่ง0กับ4เน้นที่0นะครับ02 06 08 42 43 49เน้น06 43นะครับ ส่วนเลข3ตัวก็402 342 306นะครับ ส่วนล่างวิ่ง5กับ9นะครับ52 54 57 92 94 95เน้น52 95เนาะครับเนาะนี่คือเจเลขวิ่งเงินล้านเนาะครับ เลขวิ่งเพิ่นก็เดินดีนะครับบ่ใครหลุดเลขวิ่ง ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนเลขวิ่งนะครับ บนล่างนะครับบนล่างวิ่งรูด5กับ7เน้นที่7นะครับ50 51 57 70 71 74นะครับเน้นที่70 71 74นะครับเนาะ ครับส่วนเลข3ตัวกับ6 5 0 3 7 4 6 7 4นะครับคือเซียนเลขวิ่งนะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับไปต่อที่เซียนหนองคายนะครับ เซียนหนองคายบนล่างวิ่ง5กับ8เน้นที่8นะครับ50 51 57 80 81 85เน้น80 85นะครับ ส่วนเลข3ตัวกับ6 5 0 3 8 0 6 8 1นะครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด่นกำลังวันนะครับ เลขเด่นกำลังวัน5 7 9 4 8เลขในตารางนะครับ ส่วนเพิ่นเอามาเด่นกับบนล่าง7กับ8เน้นที่7นะครับเนาะ ครับมี70 72 75 80 82 85เลข3ตัวกับ1 7 0 3 7 2 1 8 0ครับเน้น70 72 75เนาะครับเนาะ ครับเอาเลขเด่นกำลังวันนะครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่เลขเด็ดเซียนชัยวานนะครับ ล่างวิ่ง5กับ6นะครับบนล่างกันแล้วเนาะ FC เนาะ กันไว้เนาะครับเนาะ ครับมันก็มี50 51 58 61 63 68นะครับ เน้นที่61 63 68มักก็เอาเด้อครับเด้อหรือว่าหลักหาเนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม เลขลับวงในนะครับ นี่ครับ บนล่างวิ่ง 5 กับ 7 เน้นที่ 7 นะครับ 50 51 56 70 71 74 ครับเน้นที่ 70 71 74 นะครับเนาะ ครับส่วนเลข 3 ตัวก็ 650 670 271 นี่ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่หวยซองเงินล้านนะครับ ครับงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่ง 5 กับ 7 นะครับ เน้นที่ 7 ครับจับคู่กับ 51 52 56 57 71 73 74 76 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวกับ 371 673 271 นะครับ เน้นที่ 7 เนาะครับเนาะ ครับนี่คือหวยซองเงินล้านนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ไปต่อที่แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ แม่ตะเคียนทองงวดนี้เพิ่นให้มาบนล่างวิ่ง 2 กับ 7 เน้นที่ 2โอ้เน้นที่ 7 นะครับเนาะ ครับ 24 25 26 28 หลัก 2 นะครับ หลัก 7 70 71 73 74 เน้น 71 73 74 ครับส่วนเลข 3 ตัวก็ 728 374 นะครับ นี่คือแม่ตะเคียนทองนะครับเนาะแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ปู38นะครับ เห็นไหมครับหลักร้อย 7 กับ 9 นะครับ บนวิ่ง 7 กับ 9 ปูบนจับคู่ 79 59 2 หางนะครับ ครับส่วนล่างวิ่ง 6 กับ 7 นะครับ ปูบนจับคู่ก็มี 65 75เนาะครับเนาะ หลักหน่วยนะครับนี่ หลักหน่วยล่างนะครับเด้อ หรือเฮามัก 75 76 78 71 65 66 68 61เฮาก็จับเอาเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ครับนี่คือของพ่อแต้มนะครับเนาะปล่อยต่องวดล่างอย่างเดียวนะครับ เอาสรุปนะครับ พ่อแต้มเน้นที่7นะครับเด้อ ครับ 71 74 75นะครับเนาะ สามหาง นะครับ 71 74 75 6นี่พอเตรียมยันมันไปบนหรือว่า FC มักเก่านั่นมันแล้วครับเด้อ61 64 65เนาะครับเนาะ ครับหรือว่าผิดพลาดประการใดพอเตรียมกราบขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ครับ ไปต่อที่เลขมงคลนะครับนี่เลขคือเลขมงคล ครับบนล่างวิ่ง7กับ9นะครับเนาะ ครับจับคู่กับ71 73 75 91 93 95ครับส่วนเลข3ตัวกับ9 7 3 3 9 5 7 9 1 9 7 1นะครับนี่คือเลขมงคลนะครับ รู้สึกว่าจะส้นกันหลายนะครับ เลข7นี่ นะครับ บานนี้สุดบนของพ่อแต้มนะครับ นี่ครับ บนตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ FC มาเก่านำกระไดนะครับได้62 63นะครับอันนี้มันมีหลักของพ่อแต้มเอามาใส่หลักหน่วย หลักหน่วยมันจะมี7ผมมี1มี7มี9ถ้าเกิดว่าหลักหน่วยมันพลาดนะครับ หลักหน่วยมันบ่เดินต่อมันก็เหลือ62 63 65 68นี่นะครับแต่ว่า60นี่พ่อแต้มตัดออกไปแล้ว เลขไม่น่าลงทุนหรือว่าเลขไม่มาด้วยกันเนาะครับเนาะ ครับขอให้สุขๆมันๆขอให้เขาปังๆในเด้องวดนี้ ครับเอาทั้งหมดทั้งมวลที่พ่อแต้มไล่มานี่ก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์หลายๆเด้อครับเด้อที่ให้แนวทาง พ่อแต้มมาเนาะครับเนาะเอางวดนี้ก็ขอให้สุขๆมันๆกัน นะครับ เอานี่คือชุดล่างนะครับเนาะ ครับปล่อยต่องวด ครับ ครับเอาขอมาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำนี้นะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ทุกทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลังหวยออกนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม